วันนี้มาแชร์ชีวิตของผมครับในระหว่างวันเผื่อเพื่อนๆจะได้ไอเดียไปปรับใช้ในการฝึกนะครับว่าผมใช้ชีวิตยังไงฝึกยังไงแล้วก็ทำแบบไหนบ้างแล้วณช่วงเวลาต่างๆเนี่ยผมรู้สึกอย่างไรแล้วทำความเข้าใจกับชีวิตอย่างไรก่อนอื่นผมอยากจะ พูดถึงหัวเรื่องนะผมชอบประโยคนี้มากเลยครับ เคยอ่านเจอในโซเชียลนะ สงบ ในช่วงเวลาที่อยู่คนเดียว ยังไม่ใช่ความสงบที่แท้จริง แต่ความสงบที่เกิดที่อยู่ระหว่างเราใช้ชีวิตเวลามีสิ่งใดมากระทบแล้วเรายังสามารถสงบได้เนี่ยอันเนี้ยแหละถึงเรียกว่าความสงบที่แท้จริงผมจะแชร์กับเพื่อนผมเสมอเลยครับบอกว่าเวลาที่เราฝึกสมาธิอย่างเช่นมาฝึกในกลุ่มของผมเนาะสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งชั่วโมงเนี่ย เราฝึกเนี่ยมันเป็นการฝึกเพียงแค่ขั้นต้นเท่านั้นนะครับยังไม่ใช่ความสงบที่แท้จริงเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะสามารถนำสิ่งนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยเรานั่งสมาธิเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงใน24ชั่วโมงซึ่งมันแค่1ใน48เองอะ ประมาณสัก 2% เอง อีก 98% ที่เหลือเราต้องไปอยู่ในชีวิตที่เราไปเจอคนนั้นคนนี้แล้วคนที่อยู่กับคุณมากที่สุดคือตัวคุณเอง ดังนั้นความสงบที่แท้จริงอะหรือที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้บอกไว้ว่ามันคือการวิปัสสนาการฝึกสมถะเนี่ยคือการอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งซึ่งการฝึกแบบเนี้ยมันเป็นการฝึกขั้นต้นและสามารถทำได้ให้เกิดความสงบได้ง่าย แต่หากไม่มีสิ่งนี้เราไม่สามารถเจริญไปเป็นวิปัสสนาได้วิปัสสนาคือความสงบในขณะที่เราใช้ชีวิตไม่ได้หมายถึงว่านั่งเงียบๆอยู่คนเดียวอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรแล้วอยู่ด้วยความสงบแบบนั้นไม่ใช่นะครับคือเราสามารถสงบได้แม้ข้างนอกจะวุ่นวายแค่ไหนแม้ว่าจะมีสิ่งกระทบมาสู่ตัวเรามากแค่ไหนแต่เรายังสามารถสงบได้คือ ข้างนอกวุ่นวายแต่ภายในสงบลองนึกดูว่าแบบไหนอะ ท้าทายและยากมากกว่ากันครับก็ต้องเป็นแบบหลังถูกไหมครับดังนั้น สิ่งที่ผมอยากจะมาแชร์คือ ในชีวิตประจำวันนะครับ ผมผ่านคือตัวผมฝึกสมาธิมาจริงๆจังๆประมาณ3ปีกว่าแล้วนะครับ ทุกวันเนี่ย ผมสามารถที่จะบอกได้ว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วก็สมาธิความรู้สึกของผมเนี่ยเริ่มรวมเป็นหนึ่งเดียวเป็นเนื้อเดียวกันคือผมวางความคิดบ่อยครั้งขึ้นน่ะจากเดิมที่ผมเคยบอกว่าการฝึกคือการฝึกแรกๆเนี่ยเราคิดมาตลอดเนี่ยโลกมีโลกนี้แห่งการปรุงแต่งสังคมต่างๆเวลาเราอยู่ในโลกเนี่ยเราคิดตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้พอเรามาเริ่มทำใหม่ๆเราไม่ชินผมทำมาหลักเป็นปีเป็นหลายๆปีพอต่อเนื่องมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผมกลายเป็นคนที่คิดน้อยลงไม่ได้หมายถึงว่าไม่คิดนะคิดเฉพาะตอนที่จำเป็นตอนไหนที่ต้องวางก็รู้ว่าต้องวางตอนไหนที่ต้องคิดเราก็รู้ว่าต้องคิดเราจะไม่ทำให้ความคิดเกิดมากขึ้นจนเกินไปแล้วอยู่กับความรู้สึกตัวก็คือกลับมาอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นอยู่ความรู้สึกตัวกินข้าวขับรถเดินไปเดินมาทำนู่นทำนี่หรือในหลายๆครั้งที่ รู้ตัวว่าจังหวะไหนจะต้องหยุดคิดเราก็จะบอกตัวเองแล้วก็ออกมาจากตรงนั้นให้ได้ยกตัวอย่างเช่น เวลาผม คิดเรื่องงานหรือเจอเรื่องต่างๆมากระทบถ้าเป็นปกติเนี่ยเวลาเราคิดเราจะเกิดลักษณะของการไหลไหลก็คือว่าเจ้าความคิดเนี่ยที่เราคิดมาเนี่ยมันจะมีลักษณะของการปรุงแต่งการยึดติดการยึดถือการคาดหวังการอยู่ในอนาคตการเอาเป็นตัวเป็นตนความกลัวความกังวลอารมณ์เหล่านี้มันเกิดจากความคิดก่อนทั้งนั้นครับเราคิดถึงอนาคตก่อนเราถึงกลัวเราคิดถึง อดีตก่อนแล้วเกิดความเสียดายเราคิดถึงอนาคตเราเลยเกิดความคาดหวังสิ่งเหล่านี้คือจิตที่ไม่เคยถูกฝึกให้วางเป็นการวางเป็นคือการอยู่ในปัจจุบันครับพอเราอยู่ในปัจจุบันเราวางเองเพราะว่าเราไม่ได้ยึดสิ่งใดไม่มีอะไรให้ต้องยึดเราก็อยู่ในสภาวะที่วางได้เองดังนั้น หลายๆคนบางทีมาอยู่ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยชอบที่จะคาดหวัง ก็คือเรามาจากโลกแห่งความคิดนึกออกไหมครับใครที่มาแล้วแบบอยากจะได้เร็วๆอยากจะคาดหวังให้มันได้เป็นอย่างที่เราต้องการวางไม่เป็นอะไรเงี้ยเป็นปกติให้บอกตัวเองและสังเกตตัวเองเลยว่าพอเราเป็นแบบนั้นเน่ยเรามาจากโลกแห่งความคิดเราคิดนำมาเสมอเราไม่เคยอยู่ความรู้สึกตัวเลยเราเลยมีแต่ความอยากได้อยากมีคาดหวังแล้วสังเกตไหมว่าเวลารู้สึกแบบเนี้ย เราทุกข์เราไม่ได้มีความสุขหรอกถูกไหมเพราะเราแบบอนาคตยังมาไม่ถึงอะเราอยากได้ในสิ่งที่มันยังไม่มีในตอนเนี้ยดังนั้นเราก็จะกระวนกระวายไม่มีความสุขไม่สามารถที่จะเบาสบายได้ นะครับ ดังนั้นพอระยะเวลาผ่านไปเนี่ย ผมฝึกสมาธิใช่ไหมครับอยู่กับความสงบ ด้วยตัวเองก่อน พอเราฝึกมากขึ้นเราต่อยอดไปสู่ความสงบในขณะใช้ชีวิตก็คือว่า เวลาเราฝึกสมาธิสติเนี่ยจะรู้ตัวมากขึ้นจากเดิมที่เราไม่เคยรู้ตัวเลยอะไรเข้ามากระทบก็หลุดก็ไหลก็ไปด้วยกันตลอดเราก็เริ่มรู้มากขึ้นสติเนี่ยจะเข้ามาเท่าทันความคิดมากขึ้นจะเกิดความคิดปุ๊บเราเห็นก่อนเราก็เลือกตัดสินใจว่าสิ่งไหนจำเป็นเราคิดสิ่งไหนไม่จำเป็นเราวางแต่สิ่งเหล่านี้มันเป็นขั้นเป็นตอนนะมันไม่สามารถที่จะลัดขั้นตอนได้และทุกอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันเป็นลักษณะของการค่อยเป็นค่อยไปทั้งนั้นนะครับถามว่าผมมีวันไหนที่หลุดไหมมีครับผมยังเป็นปุถุชนเป็นคนธรรมดานะครับมีวันที่ดีและวันที่ไม่ดีแต่ มันไม่ได้สำคัญว่าวันไหนจะดีหรือไม่ดีแต่ว่าคุณน่ะรู้ตัวและกลับมาได้เร็วแค่ไหนอย่างเช่นผมอาจจะหลายๆครั้งอาจจะเกิดอาการใจร้อนหงุดหงิดโมโหแต่เรารู้ตัวไวเราก็ไม่ทำให้มันลุกลามจากเดิมที่เราอาจจะโมโหได้เป็นชั่วโมงเป็นวันคิดเรื่องที่ไม่ควรคิดได้เป็นวันๆเป็นหลายๆวันเป็นหลายๆสัปดาห์เป็นเดือน จากเดิมที่เรากลัวกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ควรจะต้องมานั่งกังวลเพราะเราไม่สามารถควบคุมได้เรานั่งคิดได้เป็นวันๆเราก็สามารถที่จะเห็นตัวเองได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอเรามีสติครับ คือ เราจะเห็นตัวเองพอเราเห็นตัวเองเสร็จปุ๊บเราจะเห็นว่าเนี่ยณสภาวะเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้แล้วอย่างเช่นเรากำลังคิดถึงเรื่องอนาคตไม่ยอมวางสักทีทำอะไรไม่ได้แล้วต้องวาง วางก็คือว่า วางด้วยความคิดก่อน คือถ้าเกิดทำไม่ได้ผมก็จะไปหาอะไรทำออกกำลังกายนั่นก็คือสภาวะในการเข้าใจตัวเองมากขึ้นเราเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็จะรู้เขาเรียกว่ารู้จุดอ่อนจุดแข็งตัวเองรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรต้องทำแบบไหนที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้นนะครับ <coughs> ดังนั้นความสำคัญเนี่ยไม่ได้หมายความว่าการที่เป็นมนุษย์เนี่ยเราจะไม่สามารถเกิดอารมณ์ได้เราเกิดอารมณ์ได้ปกติครับแต่ว่าเรากลับมาทันเรากลับมาเร็วได้แค่ไหนเพราะอย่าลืมว่าทุกๆครั้งที่เราคิดกลัวกังวลถ้าเรามีสติแล้วเราเห็นตัวเองนะเราจะเห็นเลยว่าเราถูกดูดพลังงานเราแบบเสื่อมโทรมข้างในแบบร่างกายผุพังไปหมดแล้วความสภาพจิตใจความเครียดความกังวลทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างปวดหัวปวดท้องนอนไม่หลับกินข้าวไม่ลงลักษณะต่างๆเนี่ยผิดเพี้ยนไปหมดแต่คุณแค่ไม่รู้สึกตัวว่าคุณเคยชินแล้วคุณย้ำอยู่ตรงนั้นนานแต่ถ้าคุณลองฝึกมาแล้วเห็นตัวเองบ่อยๆเนี่ยคุณจะไม่อยู่ตรงนี้นานเพราะคุณรู้สึกมันไม่ใช่คุณดังนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างคือการฝึกครับในระหว่างวันผมทำแบบนี้ตลอดพอทำไปเรื่อยๆมันกลายเป็นนิสัยเวลาใช้ชีวิตไปพอคิดถึงจุดนึงเรารู้สึกว่า ไม่จำเป็นต้องคิดแล้วเราก็วางเราก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันต่อใช้ชีวิตต่อมันเลยทำให้ในระหว่างวันเนี่ยเรามีพลังงานดีๆเหลือที่จะใช้ไปทำสิ่งต่างๆที่สร้างสรรค์ได้มากกว่าที่ว่าเราใช้พลังงานทั้งหมดไปกับความคิด บางทีเราคิดถึงเรื่องเดิมอ่ะเป็นวันๆอ่ะทั้งวันแล้วลูกคุณลองคิดดูว่าปัจจุบันคุณหายไปและสังเกตไหมว่าความคิดดูดพลังยิ่งคุณคิดเยอะนะพลังงานคุณจะน้อยลงคุณจะ drop คุณจะรู้สึกแบบเหนื่อยล้าอยากพักผ่อนแต่หากคุณอยู่ในพลังงานที่อยู่กับปัจจุบันอยู่ความรู้สึกอยู่กับความสดชื่นได้ตลอดเวลานั่นก็คือว่าอยู่กับปัจจุบันบ่อยๆอ่ะ รู้สึกตัวกลับมาอยู่ปัจจุบันรู้สึกตัวกลับมาอยู่ปัจจุบันคุณจะมีพลังงานที่ดีและคุณจะอยู่ในคลื่นความถี่ที่สูงและรวมถึงความสุขความเบาสบายใช้ชีวิตก็ดีสุขภาพร่างกายก็ดีหน้าตาผิวพรรณก็ดีทำอะไรมันก็จะดีไปหมดเพราะฉะนั้น มันคือสิ่งที่คุณต้องเลือกอ่ะ เพราะอย่าลืมว่าสุดท้ายเนี่ยคนที่มานั่งสมาธิก็คือตัวคุณคุณไม่สามารถผมไม่สามารถมานั่งแทนทุกคนได้นะครับทุกคนต้องนั่งเองและทุกอย่างมันต้องค่อยเป็นค่อยไปอ่ะไม่ได้หมายความวันนี้คุณจะมาบอกว่าเอ้ยฉันตัดสินใจจะไม่คิดแล้วทำได้เลยทำไม่ได้หรอกครับเพราะว่าคุณไม่เคยฝึกทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการฝึกครับถ้าคุณฝึกอยู่กับตัวเองทำบ่อยๆทำหลายๆครั้งเนี่ย ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นอย่างตัวผม ผมก็ตื่นเช้ามาผมก็จะมีการ self talk 15 นาทีตอนกลางคืนช่วง 2 ทุ่มครึ่งที่ผม เปิดกลุ่มสมาธิผมมีเวลาผมก็จะนั่งครึ่งชั่วโมง15 นาที20 นาทีอะไรก็ว่าไปนะครับและในระหว่างวัน เวลาเกิดเรื่องอะไรขึ้น เราฝึกเป็นคนที่วางให้เร็ววางให้เร็ววางให้เร็วรู้ว่าไม่ใช่วางรู้ไม่ใช่วางแล้วไปต่อ มันจะทำให้เกิดความสงบในใจยกตัวอย่างที่ผมเคยอัดคลิปเมื่อนานมาแล้วคือความสงบในขณะโลกเคลื่อนไหวคือ รถชนอย่างเงี้ยผมอะแต่ผมรู้สึกแบบ ไม่ได้คิดยึดติดกับอดีตว่าเฮ้ยรถมันชนไปแล้วอะเราแค่คิดว่าจะทำยังไงต่อ แค่นั้นเองแล้วเราก็รู้สึกแบบสงบทั้งที่แบบข้างนอกเสียงดังโวยวายบีบแตรแล้วก็แบบบางคนก็รู้สึกไม่พอใจผมแต่ผมก็รู้ว่าผมทำได้ดีที่สุดณจุดเนี้ยผมก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็พยายามแก้ไขไปไม่ต้องไปวิ่งตามข้างนอกไม่ต้องไปวิ่งตามสิ่งที่มากระทบและมาเล้าคุณคุณแค่ต้องสงบให้ได้ของจริงคือไม่ว่าโลกข้างนอกจะเคลื่อนไหวยังไงวุ่นวายแค่ไหนข่าวจะเป็นยังไงอะไรไม่ดีจะเกิดขึ้นมาแค่ไหนคุณต้องอย่าไปหลง คุณต้องอย่าไปกลัว คุณต้องอย่าไปกังวล เพราะโลกภายนอกของชีวิตคุณน่ะมันมาจากโลกภายใน คุณรู้สึกอย่างไร คุณใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกตรงเนี้ยสร้างโลกภายนอกออกมา คุณเคยสังเกตไหมว่าโลกใบเดียวกัน แต่มีทั้งคนที่ได้รับสิ่งดีๆ และคนที่ได้รับสิ่งที่ไม่ดี มีคนที่มีความสุข แล้วก็คนที่มีความทุกข์ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการฝึกทั้งนั้นเลยครับ อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ตัวผมก็มีกลุ่มสมาธินะเปิดทุกวันแล้วผมก็จะเข้าวันพุธกับวันอาทิตย์ การเข้าสมาธิสัปดาห์ละ2วันเนี่ยเข้ากลุ่มสัปดาห์ละ2วัน ก็ถือเป็นการเคลียร์พลังงานดีๆ ในตัวเองให้มากขึ้นสำหรับตัวผมได้เลยนะครับ บ๊ายบาย